เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเอาหญ้าบักพร้าวเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันก็ตกลงมาเนาะบัดที่นี่ก็โชคดีนะคะถ้าฝนตกบักพร้าวกำลังได้รับน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเบื้องต้นมันเนี่ยป้าค่ะไปเอาหญ้ากันค่ะพี่น้องมา เอาหญ้าบักพร้าวก่อน หญ้าบักไสดาไว้ทีหลัง โอ้หญ้าบักพร้าว กะเอาหญ้ามาได้แล้วต้นหนึ่งค่ะพูนไปเบื้องต้นนั่น อันนั้นกะ ใส่ขี้วัวเรียบร้อยใส่ไอ้ฟางเรียบร้อยค่ะ มาต้นที่สองต่อไปค่ะ โอ้ยหญ้าขึ้นมาว่างไอ้ฝนตกได้สองมือเองตกกระตกบ่แห้ง บ่พอสิเป็นอันน้ำให้ต้นไม้ได้ดอก เขาบอกว่าเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงนะพี่น้องมันสิพอเพียงบ่ อันนี้กว่าจิใหญ่ประมาณนี้นี่ โดนเสียค่าน้ำเดือนละสามร้อยบาทเด้พี่น้องเนี่ยกว่าจิใหญ่ได้กินสามปี พอเพียงบ่นี่แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ถือว่าเฮาเอาไว้ ปลูกไว้เพื่ออนาคตค่ะ หญ้าออก หญ้าที่เฮาเอาออกนี่เฮาก็ไอ้ บ่ทิ้งเด้เดี๋ยวเราจะเอากลับเข้ามาใส่คืนหรือไม่เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งก่อนให้มันแห้งก่อนค่ะแล้วเราจะเอากลับมันมาไว้ให้มันเป็นปุ๋ยในต้น เหงาคืนนี่แหละ มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะค่ะวันอาทิตย์ก็ใส่เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะโดยการ ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวให้ฝน ลงอีกจักเที่ยนึงนะคะก็จะไปหาต้นไม้ที่ว่ามันให้ร่มเงามาปลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปศึกษาใน YouTube อยู่ว่าต้นอีหยังที่มันบ่ใหญ่แฮงเนาะ ต้นประมาณสูงสามเมตรประมาณนี้บ่เจริญเติบโตอะอยู่ประมาณสามเมตรเนี่ยจะไปหาอยู่ หามาปลูก ผู้ใดเอาอันนี้มาไว้ใต้ต้นนี้ หญ้ามันขึ้นว่างฝนตกไปไอ้ สองงวดเมื่อนึงนี่ เพื่อนต้นนี่อย่างวะนี่ เพี้ยนนี่อย่าง เอามันมาทั้งผู้สิ อันนี้หญ้าเนเปียค่ะพี่น้อง ปลูกไว้เฮงวาจัก สามสี่โตพะนะ เลี้ยงวัว บ่แม่นว่าสบายดีลำบากอยู่เด้อ เลี้ยงวัวเนาะ เอาไปให้มันกิน สับออกก่อน เดี๋ยวจะเอาซองตัวนี้ไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ หญ้าเนเปีย มันกระแดงเนาะมันบ่งามมัน บ่ได้หดน้ำมันติ มันกำลังงามว่างไอ้เนี่ยค่ะมันกำลังงามว่าง ฝนหดลงมานี่แหละมันกำลังแตกยอด ปลูกซัมมะปี เดี๋ยวจะเอาอันที่สับออกนี่ไป ช้ำ ต่อไปไปปลูกอีกอู้มันคือสับง่ายดีทวะ อย่างนี้เปียกนะ ออกก่อนมัน มันขึ้นแซมต้นมะพร้าว ก็ขึ้นแซมอยู่แถวะ เด้อ ตันเข้าแล้วเราบัดนี้ เมียอยู่เด้อ เฮ็ดเกษตรนี่เมียเด้พี่น้อง ได้เหงื่อพร้อม นี่ต้น เขาได้แบบนี้แล้วเนาะ เขาจะเอาอัน ให้อาหารดินไปพร้อมเลยเด้อค่ะ หลังจากเอาหญ้าออกเนาะค่ะเขาก็จะเพิ่มอาหาร ดินโดยการใส่ปุ๋ยขี้งัวนะคะงัวขี้งัวนี่เขาก็ไม่ได้ซื้อเนาะเขาเลี้ยงเอง มีงัวเองนะคะ เหตุผลที่เลี้ยงงัวก็มาเจ้าขี่มาเฮ็ดเกษตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้องัวบ่แม่นตัวบ่แม่นละแพงคอย แต่ไม่นี่งัวมันลงเนาะ เขาก็จิอัน เอาขี้งัวที่ว่าเขาหมักไว้แล้วไม่ได้หมักดอกกะ เอาไว้หลายเดือนน่ะล่ะพอมา ใส่นี่คุณนะ เจมันพอใส่แล้วล่ะค่ะ กะเอาไปคลายความร้อนของมันแล้วล่ะ เอาไปใส่ถุงไว้โดนตอนนี้ เป็นเดือนแล้ว เอามาใส่ไอ้ ต้นใหม่เนาะเอาใส่บักพร้าว บักพร้าวปลูกไว้สี่สิบต้นพี่น้อง แต่ว่ากระต่ายไปสองสามต้นแล้วล่ะเหลืออยู่นี่กะกับสามสิบต้นอยู่ เป็นยังค่อยปลูกหลายวะติ อยากมีบักเผา อยากมีบักเผาไปกินเองน่ะล่ะก็เป็นคนมักบักเผาเนาะแซ่บ น้ำก็แซ่บเนื้อมันก็แซ่บเฮ็ดได้หลายอย่างนะบักเผาน่ะ มันก็เป็นประโยชน์หลายๆอย่าง สรรพคุณทางยามันก็ยังมีอยู่บักเผาน่ะก็เลยต้องปลูกไว้นะคะ ถ้ามันยังก็ถือว่า โชคดีไปเนาะเฮ็ดเกษตร โอเคเขาก็ใส่ หลายๆจักหน่อยแน่นะคะต้นมันก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะอันนี้ได้ปีกว่าเองแล้วค่ะนี่ ยังไม่ได้ครบสองปีได้นี่ต้นนี้เบื้องลักษณะมัน กะ เริ่มใหญ่แล้วล่ะ กะ ภูมิใจอยู่เด้ที่ว่าปลูกได้ประมาณนี้เนาะ บ่ค่อยได้มีเวลาดูแลมันกลับมาดูแลแต่ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ โอเค เขาก็จะเอาอัน ฟางมากบค่ะ กบฟางด้วยพี่น้อง เอาฟางใส่ให้มันเป็นอย่างว่าตีให้มันมีความชุ่มชื้นนะคะ มีเนื้อดินเวลารดน้ำไปมันก็จะเก็บความชื้นไว้ได้ดุน เขาก็ต้องเอาฟางมากบ โอเคกะ จะ ประมาณนี้ค่ะนี่กะเป็นการดูแลพืชดูแลต้นมะพร้าวก็จะประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อค่ะ